น้ำเหนือ-วารี งามขำ คว้ามงแรกของโลก Miss Xishi Thailand 2025 พร้อมรับเงินสด 6 หลักบนเวที สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการประกวดนางงาม เวทีค้นหาสาวงามที่สวยสุขภาพดี นำเสนอ Healthy is the New Beauty สุขภาพที่ดีคือความสวยรูปแบบใหม่ By ผลิตภัณฑ์สมุนไพรต้นตำรับตราไซซี เมื่อ น้ำเหนือ-วารี งามขำ สาวงามผู้เปี่ยมด้วยเสน่ห์และความสามารถ คว้ามงกุฎ Miss Xishi Thailand 2025 คนแรกของโลกไปครองอย่างสง่างาม ในค่ำคืนอันเจิดจรัสของการประกวดรอบตัดสิน ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมา ณ UNION MALL ไม่เพียงแต่เป็นการคว้ามงกุฎอันทรงเกียรติมิสไซซีคนแรก เธอยังได้รับรางวัลเงินสด 150,000 บาทบนเวที
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ก็รู้สึกผูกพันกับไซซีไทยแลนด์มากๆ เพราะว่าเราทำการเก็บตัวไปทั้งหมด 10 วันแล้ว แล้วก็อยู่ด้วยกันมา 10 วันแล้วเหมือนกัน เก็บตัวมาก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ
ต้องยอมรับว่าทุกๆคนตั้งใจมากๆค่ะ แล้วก็เราได้รับเขาเรียกว่าได้รู้สึกจริงๆว่าน้องๆมีความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับมันคือทุกๆคนที่ได้ตำแหน่งอะค่ะ รวมถึงน้องๆที่ไม่ได้ตำแหน่งก็ตาม คือเขาให้เรามากกว่าใจจริงๆ คือเขาให้เรามากกว่าแรง คือเขาเอาตัวเองเข้ามาเป็นหนึ่งในไซซีจริงๆ แล้วก็เหมือนหายใจเข้าหายใจออกเป็นไซซี แล้วก็รู้สึกว่าเขาภูมิใจที่จะ represent ความเป็นสาวไซซีออกมาได้ดีมากๆ คือทุกคนทำให้เราเห็นถึงความพยายาม แล้วก็ความ blend in ตัวเองเข้าไปข้างในจากข้างในจริงๆอะค่ะ ก็อันนี้เป็นความประทับใจมากๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นปีแรกเนาะ เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยจะได้รับความสนใจมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าทุกๆคนที่เข้ามาเป็นครอบครัวของเราเนี่ยเขาแสดงความเป็นตัวเองให้เราเห็นมากจริงๆ คือเรามีเวลาน้อยมากๆที่เราจะได้ทำความรู้จักกันว่าเราจะสามารถทำงานด้วยกันได้หรือเปล่า แต่เขาคือคนที่เขาเรียกว่า ใช้เวลาอันน้อยนิดเนี้ยให้เรารู้จักเขาแล้วก็ความมีเสน่ห์ของเขาได้มากจริง ๆ ค่ะ จริง ๆ แล้วเราเดี๋ยวเราดูโอกาสดีกว่าว่าโอกาสจะมีมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเราก็ ถ้าน้องๆอยากไปในทิศทางไหนเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ ก็ได้สองรางวัลเลย ไม่คิดว่าตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองจะได้ขวัญใจโซเชียล เพราะว่า ต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนดีกว่า อย่างที่รู้จักกันดีก็คือด้อมลูกรักพระจันทร์นะคะ แล้วก็แฟนคลับใหม่ๆในวันนี้ต้องขอขอบคุณทางคุณอ้อ แล้วก็ทางไซซีด้วยนะคะ ที่ให้เข้ามาเป็นครอบครัว รู้สึกอย่างที่น้องบอกผูกพันแล้วก็ดีใจ ถึงแม้แบบระยะการเก็บตัวของเราเนี่ย10 วันอาจจะดูไม่เยอะไม่น้อย แต่ทุกคนผูกพันแล้วก็แบบภูมิใจในตรงนี้มากๆเลยค่ะ
ก็ความรู้สึกหนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะได้จับมือกับพี่ยีนเป็นพี่ที่เป็นแบบว่า inspiration ในการประกวดของหนูด้วย ดีใจมากๆเลยค่ะ
ก็แอบบอกน้องบอกว่าอุ้ยเราแบบ คือก็อยากจับมือกับน้องนะคะ แต่ว่า คือมันเป็นความรู้สึกที่ตื้นตันแล้วก็ชื่นชม จุดนั้นคือใครก็ได้ มันเป็นคำนี้จริงๆ ซึ่งพอเป็นน้องเราก็รู้สึกว่าดีใจ เพราะว่าในจุดหนึ่งอ่ะเราเคยมองว่า อายุอาจจะดูแบบ น้อยและเป็นอุปสรรค แต่ตอนนี้คือน้องพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่อุปสรรคในการทำงาน หรือว่าการเป็นตัวแทนของแบรนด์ของเราอะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เข้ามาร่วมอยู่ในองค์กรของไซซีนะคะ แล้วก็สำหรับคิตตี้เนี่ยคิดว่าไซซีไม่ได้เป็นเพียงแค่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ แต่เป็นถึงสัญลักษณ์ในการสื่อออกมานะคะว่าเป็นผู้หญิงที่มีความ strong มีพลังจากภายใน แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเอง และก้าวไปสู่ทุกอิริยาบถในสังคมได้อีกด้วยค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทุกคนให้ความเอ็นดู แล้วก็ให้ความสนใจกับคิตตี้นะคะ รวมถึงแบรนด์ไซซีนะคะ ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็อยากจะให้ช่วยสนับสนุนนะคะ ทั้งคิตตี้แล้วก็สาว ๆ ทุก ๆ ท่านนะคะ แล้วก็แบรนด์ไซซีนะคะ ให้พัฒนาต่อก้าวต่อไปเรื่อย ๆ ค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ค่ะ หายเหนื่อย เพราะว่าเราก็เต็มที่ในทุกๆวัน มันได้มีเรื่องราวมีเหตุการณ์ถึงแม้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่เรารู้สึกว่าเราชนะใจตัวเองเรากลับมาสู้แล้ววันนี้ก็สำเร็จ แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของไซซีนะคะ ขอบคุณทางไซซีนะคะ ที่ให้โอกาสฝนนะคะ ได้มีโอกาสมาร่วมงาน แล้วก็เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปเราจะมีอะไรก็ต้องติดตามกันค่ะ แฟนคลับเยอะมากน่ารักมากคือจะบอกว่าวันนี้แฟนคลับที่มาเราเซอร์ไพรส์เหมือนกันเป็นอีกหนึ่งเรื่อง เพราะว่าเราก็คิดว่าโอเคมีแต่ช่างแต่งหน้ามีแต่เพื่อนที่มานะคะ แต่อยู่ๆมีรุ่นพี่แล้วแบบพี่น้องอะไรอยู่ๆมากันหมดเลยนะคะ happy แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าใจชื้นใจฟูว่าเฮ้ยมีคนเชียร์เราเยอะขนาดนี้ ต้องย้ำอีกครั้งว่าหายเหนื่อยจริงๆค่ะ
ดีใจนะคะ เป็นครั้งแรกของแอนค่ะก็ไม่อยากพูดเยอะค่ะเดี๋ยวร้องไห้ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนแบรนด์ไซซีของเราด้วยค่ะ วันนี้นะคะหนูก็ มาด้วยตัวของตัวเองค่ะ ไม่มีพี่เลี้ยง มีแค่แม่มาคนเดียว ก็ดีใจค่ะ เป็นครั้งแรกของหนู ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ เพราะว่าหนูอาจจะต้องเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยค่ะ ก็ อาจจะเป็นเหมือนเดิมหรือว่าอาจจะหาประสบการณ์ใหม่ๆ ในเวทีอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณที่มา support หนูค่ะ
ก็ ดีใจมากเลยนะคะ ที่วันนี้ได้รับตำแหน่งนี้ เพราะว่าตลอดเวลานะคะ ตั้งแต่ที่หนูเริ่มเข้ามาประกวดค่ะ หนูก็ได้ตั้งใจมากๆนะคะ ในการไลฟ์ขายผลิตภัณฑ์สินค้าของไซซี นะคะ และก็วันนี้หนูได้รับตำแหน่งหนูก็ดีใจมากนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยกันกดตะกร้าสั่งสินค้าของไซซีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ค่ะหนูมีผลิตภัณฑ์ดีๆของไซซีมาแนะนำด้วยนะคะ กับไซซีพลัสกล่องนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสมุนไพรแท้ของผู้หญิงนะคะ ที่ช่วยดูแลผู้หญิงตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนะคะ ให้มีสุขภาพที่ดี มีผิวที่ขาวกระจ่างใส ไร้สิวไร้ฝ้า ไร้จุดด่างดำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ช่วยลดอาการปวดประจำเดือนด้วยนะคะ คุณผู้หญิงคนไหนที่อยากจะสวยสุขภาพดี กดสั่งกันได้เลยนะคะ
เป็นทีมที่ภาคภูมิใจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆให้ใจเรา เราให้ใจน้องๆทุกคนน้องๆก็ให้ใจเรากลับคืนมา ก็รู้สึกว่าเราจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ อยากจะคือเรารู้ว่าน้องๆทุกคนบางทีอาจจะไม่ได้มีความพร้อม หรืออะไรก็ตามคือทุกการแข่งขันก็มีต้นทุนเนาะเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะตอบแทน จริงๆเราอยากให้ทุกคนเลย เราอยากมีรางวัลให้ทุกคน แต่ว่าการแข่งขันก็ต้องมีผู้ชนะ ค่ะแล้วก็อยากจะ ตอบแทนน้องๆเป็นกำลังใจดีกว่าค่ะว่าให้เขาได้ไปพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ก็น่าจะมีเป็นหนังสั้นค่ะ เป็นอาจจะเป็นซีรีส์เดี๋ยวต้องคอยติดตามดูว่าเด็กๆจะทำอะไรได้บ้างค่ะ
เมตานิวครบสดทุกข่าว